แนวตั้งไม่ได้
นี่คือเมืองพัทยานะคะ
จอมเทียน
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนอะ
เราไปจอมเทียนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่ไหนคะ
สัตหีบค่ะ
ไป
เดี๋ยวจะพาไปขอพรนะเจ้าค่ะ
ชมเมืองพัทยาไปก่อนนะคะตอนนี้
คนอยู่ข้างหลังนะดูเอาไว้ นี่คนขับรถอยู่
เราจะไปขอพร
ใช่เราไป
องค์อะไรคะ
กรมหลวงชุมพรไปเสด็จเตี่ย ที่สัตหีบนะคะ ไม่ใช่เขาพระใหญ่ มันมีหลายที่
โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ
กำลังเดินทางไปนะคะ
กำลังเดินทางไปจ้าสามสาว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นนะคะ
สามเกอ
สามเกลอ
สามใบเถา
สามกะสามอะไรเนี่ยสามหลักอ๋อสองหลักเองเนาะ
สอง
<laughs> นึกว่าสามหลัก
เจอกันที่สัตหีบค่ะ
สามสาวแต่สองหลักหลักสี่กับหลักห้า